สวัสดีครับแฟนเพจชัยณรงค์ฟาร์มและผู้ติดตามทาง YouTube ทุกท่านครับ วันนี้นะครับผมจะสาธิตการรดน้ำนะครับผสมปุ๋ยนะครับให้กับต้นสตรอเบอรี่นะครับที่เราเพาะกล้าไว้นะครับที่เรา เพาะกล้าแล้วก็ลงถุงไว้นะครับก็คือชัยณรงค์มีรถเข็นโซลาร์เซลล์ตัวนี้ใช้มาหลายปีแล้วนะครับ ก็ยังใช้ได้ดีอยู่นะครับก่อนอื่นก็เติมน้ำในถังก่อนนะครับเติมน้ำในถังก็ใช้น้ำประปานี้แหละเติมในถังนะครับ ก็จะมีต้นสตรอเบอรี่แบบนี้นะครับ <coughs> ซึ่งใช้วัสดุปลูกก็เป็นแกลบนะครับขุยมะพร้าวจะเห็นว่ามันจะมีไหลด้วยเห็นไหมไหลเนี่ยก็คือสามารถเอามาทำต้นพันธุ์ต่อได้นะครับ เขาจะยืดไหลออกมาแล้วก็เป็นต้นพันธุ์ต่อแล้วก็ใส่ถุงไปต่อนะครับต้นหนึ่งมันก็จะมีไหลอยู่เยอะเลยนะครับ นี่เห็นไหมฮะชัยณรงค์ก็เตรียมไว้อันนี้คือเตรียมไปปลูกที่กรุงเทพนะครับมีลูกค้าสั่งให้ไปปลูกส่วนนี้เป็นโต๊ะปลูก ผักที่ปลูกวันก่อนนะครับเห็นไหมโตแล้วนะครับอันนี้คือปลูกในถุง4นิ้วเหมือนกันนะครับ นี่อุ้ยดอกกุหลาบก็สวยนะครับอันนี้คือใช้ CF3 แล้วก็ CF2 นะครับอันนี้เป็นหน้ากุหลาบนี่นะช่วงนี้เป็น CF3 แล้วนะครับ <coughs> แล้วก็ระบบน้ำของชัยณรงค์ก็ใช้เป็นโซลาร์เซลล์นะครับมันก็จะเป็นระบบน้ำหยด แล้วก็ปลูกในถุงแบบนี้เดี๋ยวก็มีผักกินแล้วครับ2อาทิตย์หรือ3อาทิตย์ก็ได้กินละนะครับ 2-3 สัปดาห์ก็ได้กินแล้วนะครับ นี่เป็น Green Oak ใช่ไหมครับ Green Oak นะครับ Green Oak นะครับ ผมรอน้ำเต็มก่อนนะครับให้ดูอันนี้ก่อนนะครับรอน้ำเต็มถังให้ดูก่อนปลูกในแกลบเห็นไหมฮะแกลบผสมดินผสมทราย แล้วก็มี CF2 เท่านั้นเองแล้วก็ ผักก็จะโตแบบนี้นะครับแต่ให้รดน้ำสม่ำเสมอนะครับของผมเนี่ยตั้งระบบน้ำไว้นะครับ ให้มันชุ่มชื้นตลอดวันก็คือรดเฉพาะตอนกลางวันนะครับ น้ำก็จะเป็นน้ำหยดนะครับ อยู่ในถังนั้นนะครับอยู่ในถังตรงนั้นเห็นไหมฮะ <coughs> นี่อันนี้ Red Coral นะครับ Red Coral นะครับ เราไม่ต้องใช้ระบบไฮโดรโปนิกส์เลยนะครับก็รดประมาณวันละ3ครั้งนะครับ ตั้งเวลาไว้นะครับมาดูซิน้ำเต็มยังอ้าวเต็มแล้วนะครับเอาละครับตอนนี้ผมก็จะเปิดสวิตช์ตรงนี้นะครับ เปิดสวิตช์ตรงนี้เพราะว่ามันมีโซลาร์เซลล์อยู่นะครับแล้วก็มีแบตเตอรี่อยู่นะครับ พอเปิดสวิตช์ตรงนี้ปุ๊บเนี่ย ตรงเนี้ยนะครับก็สายยางเนี่ยตรงนี้ก็จะทำงานเลยนะครับปุ๊บเห็นไหมฮะแรงไหมครับ อันนี้รถเข็นตัวนี้ผมขายที่ 7,500 นะครับ พร้อมโซลาร์เซลล์พร้อมแบตพร้อมอะไรเป็นรถเข็นเป็นชุดเลยนะครับแล้วก็ นี่เห็นไหมครับเราก็เห็นไหมฮะแรงไหมครับ เราผสมปุ๋ยในนี้ได้เลยนะครับคุณไม่ต้องไปใส่ปุ๋ยที่ต้นไม้ที่มันเยอะๆแบบนี้อีกแล้วนะครับผสมปุ๋ยในนี้ได้เลยนะครับ นี่เราก็จะได้ แบบ พืชมันก็จะชุ่มฉ่ำด้วยแล้วก็จะได้ อาหารธาตุอาหารที่เป็นปุ๋ย CF3 นะครับปุ๋ย CF3 มันก็มีทั้ง ปุ๋ยอินทรีย์นะครับแล้วก็ธาตุอาหาร NPK นะครับเพราะฉะนั้นก็ทำให้พืชสดใสแบบนี้แหละนะครับ ผมจะรดให้ทั่วเลยนะครับผมจะรดให้ทั่วเลยนะครับแบบนี้นะครับ ก็ที่ให้ใช้สายยางเพราะว่าเราสามารถบีบน้ำนะครับให้ไปไกลขนาดไหนก็ได้นะครับให้ไปไกลขนาดไหนก็ได้ทีแรกจะใช้ฝักบัวพอดีฝักบัว มันไม่แรงไงฮะมันลดไปได้ครึ่งเดียว <laughs> ก็เลยจำเป็นที่จะต้องใช้สายยางแล้วก็บีบบังคับ ความแรงของน้ำเอาเองนะครับบังคับความแรงของน้ำเอาเองได้ โดยเฉพาะข้างๆนะฮะข้างๆเนี่ยเราต้องรดเยอะๆหน่อยนึงนะครับเพราะว่าเขาโดนแสงอาทิตย์โดยตรงนะครับด้านข้างนะถุงที่อยู่ข้างๆส่วนถุงที่อยู่กลางๆเนี่ยเขาจะไม่โดนแสงอาทิตย์นะครับเขาไม่โดนแสงแดดนั่นเอง นะครับเขาก็เลยแห้งช้านะครับเนี่ย รดไปเกือบทั่วแล้วก็ยังเหลืออีกครึ่งหนึ่งอยู่นะครับ เนี่ยตรงเนี้ยนะครับก็นี่ถ้าจะรดไกลๆก็บีบแบบนี้ <coughs> ผมก็จะพยายามให้มันเป็นฝอยๆหน่อยนะครับเพื่อเหมือนฝนตกครับเหมือนฝนตกเพราะว่าถ้าเราฉีดน้ำใส่มันโดยตรงเนี่ยมันจะกระเด็นกระดอนนะครับมันก็จะกระเด็นแล้วรากมันก็จะกระเทือนให้ทำเป็นอย่างเงี้ยให้ฉีดขึ้นข้างบนแล้วก็ให้มันตกลงมาเป็นฝอยนะครับ เห็นอีเหนาไหมสวยไหมครับ <laughs> บีบเป็นฝอยแบบนี้ฮะให้กระจายกระจายกระจายแบบนี้นะครับ ให้ดูนะครับ นี่ครับเหมือนฝนตกนะครับถ้าที่ไกลๆก็มีความจำเป็นที่ต้องบีบแบบนี้นะครับนี่ต้นอะโวคาโดต้นโตมากนะครับ เอาละครับตอนนี้ใครที่มีความสนใจนะครับ ต้นสตรอเบอรี่ก็หาซื้อได้ที่โครงการหลวงนะครับผมก็ซื้อมาจากโครงการหลวงนะครับที่ชัยลงไม่มีขายนะครับ ชัยลงขายแต่ปุ๋ยครับผมปุ๋ย CF3 นะครับตราเรือใบเพชรนะครับแล้วก็มีปุ๋ย CF2 นะครับ พิมพ์คำว่า CF2 หรือ CF3 หรือว่าอยากได้ปุ๋ยนะครับระบบก็จะไปตอบรับอัตโนมัติขอบคุณครับ อย่าลืมใครที่ชื่นชอบนะครับการเกษตรนะครับในแนวของชัยณรงค์ฟาร์มกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ